ฮัลโหล สวัสดีเด้อทุกคน มื้อนี้เฮากะมาเฮ็ดเพลงของศิลปินที่มีคนแนะนำแล้วก็ขอมาหลายอีหลีนั่นก็คือ Zamio P เนาะ เพลงนี้เนี่ยเราบอกว่า featuring กับคนไทยนำเด้เพลงเราก็มีชื่อว่าตาฮักแท้เนาะเฮาก็ยังบ่ได้ฟังแหละคนขอมาหลายเฮาก็แบบเก็บไว้ในแบบใน list คือกันแต่ว่ายังบ่ได้มีโอกาสได้เฮ็ดจักเทื่อแต่ว่ามื้อนี้ก็มาเฮ็ดให้ทุกคนได้เบิ่งกันแล้วก็เบิ่งไปพร้อมๆกันเนาะ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยไปเบิ่งเลยเนาะไป แล้ว featuring กับ พริม พริม
คนอีหยังมาเป็นตาฮักแท้โอ้ไม่แก้มแดงงั้นมาฟังอ้ายแน่ เจ้าเป็นตาฮักและผู้อื่นในบ่แค่อยู่ที่อ้อมมัมไม้ก็มีแต่เจ้าหันแหละ
คนอีหยังมาเป็นตาฮักแท้ถ้าไอฮักน้องจริงอายอย่าเว้าอ้อแอเฮ็ดเป็นตาสังเฮ็ดมาหล่อมาแลจะฮักแท้ฮักจริงเอาให้แน่แน่อายเออ
มักเจ้าเดคือน่าฮักแท้เด
มักเจ้าแหงจะมาเป็นตาแพ
อยากได้มาเป็นแฟน อยากได้มาควงแขนสองแก้มแดงแดงเจ้าเป็นตาแพงเหตุจังใดอายมักเจ้าแหงน่าฮักหลายเด้น้องคำแพงเพียงเจ้าเว้านำอายก็ดีใจแหง
อายอย่ามาปากหวานน้องรออายตั้งแต่เมื่อวาน หรือว่าอายบ่ได้ฮักกันแค่มาหยอกย้ายให้คิดและฝั
อ่า
น
น่าฮักคู่ขี้งูงี้เหลือเกิน เวลาเจ้ายิ้มมาหัวใจหวั่นไหวเกิน
ถึงว่าพี่จะโดนใจแต่หนูก็ยังไม่ไว้ใจ เพราะหนูก็จะเสียใจเหมือนในละครช่องเจ็ดไง น้องบ่เคยมีผู้บ่าว
ละครช่องเจ็ด
ตั้งแต่น้อยจนเป็นสาวน้องกินข้าวเหนียวและเว้าลาว
อ่า
ในทุกค่ำคืนยังนอนหนา
คนอีหยังมาเป็นตาฮักแท้โอ้ไม่แก้มแดงงั้นมาฟังอ้ายแน่
ว
เจ้าเป็นตาฮักและผู้อื่นในบ่แค่อยู่ที่อ้อมมัมไม้ก็มีแต่เจ้าหันแหละ
คนอีหยังมาเป็นตาฮักแท้ถ้าไอฮักน้องจริงอายอย่าเว้าอ้อแอให้เป็นตาสังเฮ็ดมาหล่อมาแลจากฮักแท้ฮักจริงเอาให้แน่แน่อายเอ
อืม
ถ้าว่าไอ้นั้นได้เจ้านั้นมาเป็นแฟนไอ้จะบอกทิมให้เจ้านั้นต้องเจ็บ
อ
อ่า
แค้นเพราะว่ายิ้มของเจ้ามีมนต์สะกดและมันเป็นเรื่องที่บ่ตลกฝันเห็นเจ้าในทุกๆบทในคอยเราไปมันคงบ่หมด
อายอย่ามาปากหวานน้องรออายตั้งแต่เมื่อวาน หรือว่าอายบ่ได้ฮักกันแค่มาหยอกย้ายให้คิดและฝัน
น่าฮักคู่ขี้งูงี้เหลือเกิน เวลาเจ้ายิ้มมาหัวใจหวั่นไหวเกิน
คำศัพท์แบบ
ถึงว่าพี่จะโดนใจแต่หนูก็ยังไม่ไว้ใจ เพราะหนูก็จะเสียใจเหมือนในละครช่องเจ็ดไง น้องบ่เคยมีผู้บ่าว ตั้งแต่น้อยจนเป็นสาว น้องกินข้าวเหนียวและเว้าลาว ในทุกค่ำคืนยังนอนหนา
คนอีหยังมาเป็นตาฮักแท้โอ้ไม่แก้มแดงงั้นมาฟังอ้ายแน่
ว
เจ้าเป็นตาฮักและผู้อื่นในบ่แค่อยู่ที่อ้อมมัมไม้ก็มีแต่เจ้าหันแหละ
คนอีหยังมาเป็นตาฮักแท้ถ้าไอฮักน้องจริงไออย่าเว้าอ้อแอเฮ็ดเป็นตาสังเฮ็ดมาลอมาแลจากฮักแท้ฮักจริงเอาให้แน่แน่อายเอ้ย
อย่าเว้าอ้อแอ้
เอาให้แน่แน่อายเอ้
ว้าว
ย
อ่า
Some of you on the beat. Oh, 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 oh.
เพลงก็เป็นตาฮักแท้ โอ้ ฟังแล้วก็เขินมาเนาะฟังแล้วก็ยิ้มไปกับเขาฟังก็รู้สึกว่า โอ้ย ร้องให้เฮาบ่หั้นนะ เพลงนี้คนขอมาเหิงขอมานานขอมาหลายมื้อนี้ก็มาเฮ็ดให้ทุกคนได้เบิ่งกัน แบบเฮาก็ยังบ่เคยฟังเนาะมันก็เป็น reaction สดๆเลยเฮารู้สึกว่าแบบ ขนลุกหั้นนะแบบว่า เป็นตาแพงเป็นตาฮักแบบเนื้อร้องก็ดีแบบ แต่ว่าคนร้องนะคนไทยเนาะเขาบอกคนร้องเป็นคนไทยเบิ่งทรงอะเลาเนื้อเสียงเลาน่าสิแบบไปร้องแบบลูกทุ่งลูกทุ่งอะน่าสิแบบม่วนแล้วไอ้ Zamio ก็ร้องดีร้องดีของเลาหั้นแหละแล้วก็ร้องม่วนของเลาหั้นแหละมื้อนี้ก็เป็น reaction สั้นๆเนาะแบบย่อๆเรารู้สึกว่าคนที่ฟังเพลงนี้ก็รู้สึกคือกันกับเราอะเรามั่นใจเลยอะโดยเฉพาะถ้าสมมุติว่าเป็นแม่หญิงที่ฟังเพลงนี้อะเนาะจั่งใดก็ขอบคุณทุกคนที่เบิ่งวิดีโอนี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเราเด้อมื้อนี้ไปแล้วเด้อพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าบ๊ายบายจ้า